สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจูนนะคะ
และคุณครูหนึ่งนะคะ
ค่ะ วันนี้คุณครูจูนและคุณครูหนึ่งนะคะ จะพาเด็กๆมาดูห้องเรียนเตรียมอนุบาล1/4ห้องนพรัตน์นะคะ ด้านหน้าห้องเรียนนะคะ ก็จะมีบอร์ดประชาสัมพันธ์ฝากถึงผู้ปกครองนะคะ แล้วก็จะมีจุดลงชื่อรับส่งนักเรียนให้ผู้ปกครองเซ็นชื่อทุกเช้าและก็ทุกเย็นเวลามาส่งนักเรียน ค่ะ แล้วก็จะมีมุมรองเท้านะคะ เด็กๆมาถึงอันนี้คือที่วางรองเท้าของเด็กๆนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของเด็กๆทุกคนเลยนะคะ เด็กๆต้องตามสัญลักษณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็จะมีบอร์ดสมาชิกในชั้นเรียนนะคะ จะมีรูปครูจูนแล้วก็รูปครูหนึ่งอยู่ แล้วก็รูปของเด็กๆในห้องเรียนทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะเด็กๆก่อนเข้าห้องเรียนนะคะ ทุกครั้งเด็กๆจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วครูจูนก็จะพาเด็กๆเข้าไปดูในห้องเรียนของเรานะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วตามครูจูนเข้ามาเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวคุณครูหนึ่งก็จะมาแนะนำห้องเรียนของเราแล้วก็มุมต่างๆภายในห้องนะคะ ค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมบล็อกนะคะ คุณครูหนึ่งและคุณครูจูนก็จะมีสัญลักษณ์ไว้ให้เด็กๆนะคะ พอเด็กๆมาก็จะหยิบ ตะกร้าของเล่นนะคะ แล้วก็เราจะไปนั่งตาม ที่นั่งของเด็กๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งของเด็กๆนะคะ จะมีสัญลักษณ์ของลูกๆทุกคนเลย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ป้ายผลงานนักเรียนนะคะ มุมที่นอนนะคะ ก็จะเป็นหมอนนะคะ ก็จะมีหมอนนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของลูกๆนะคะ แล้วก็ จะมีมุมศิลปะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมศิลปะนะคะ ก็จะมีสี มีอุปกรณ์ในการทำนะคะ ทำงานศิลปะเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมุมกระเป๋าและที่นอนกระเป๋านะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของลูกๆนะคะ ด้านบนก็จะเป็นเด็กผู้ชายนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นน้องๆที่เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายนิเทศนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนเรื่องแลกรับประทับใจนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเพลงนะคะ คุณครูหนึ่งก็จะมีเพลงให้กับเด็กๆนะคะทุกวันเลยนะคะ เราจะมาร้องเพลงกันนะคะ ต่อไปด้านล่างก็จะเป็นมุมบทบาทสมมุตินะคะ เด็กๆก็มาเล่นได้เลย มุมนี้เด็กๆจะชอบมาก ต่อไปก็จะเป็นมุมหุ่นมือนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะมีมุมแก้วน้ำนะคะ คุณครูก็จะมีสัญลักษณ์ลูกๆติดไว้ให้เรียบร้อย แก้วหนึ่งใบต่อเด็กหนึ่งคนนะคะ หนังสือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมหนังสือให้ความรู้เด็กๆนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกเกมการศึกษานะคะ จะมีมุมเกมการศึกษาด้วย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนนะคะ กลางวันเด็กๆก็จะนอนที่นอนแบบนี้นะคะ หมอนเราจะใส่ไว้ด้านในนะคะ ด้านในผ้าปูนะคะ แล้วก็จะมีฉากกั้นนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจูและคุณครูหนึ่งนะคะ ก็พาเด็กๆชมห้องเตรียมอนุบาล1/4จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ